สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านมาแบ่งปันครับผมหนึ่งชุดครับผมอ่าราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมถูกรายการเลยครับผมอ่าพร้อมส่งเลยนะพี่นะสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อสององค์ก็ลดเหลือสี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมอ่าช่องทางการติดต่อของเราก็เหมือนเดิมเลยนะพี่นะเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับอ่าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่าสำหรับอ่าวันนี้ก็เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะพี่นะอ่าสองร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลยครับผม นี่ครับผมอ่ามารายการที่หนึ่งเป็นพระนางพญาครับผมนี่ รายการที่หนึ่งนะพี่นะอ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับ ครับในรายการที่หนึ่งครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผมนี่รายการที่สองครับผมอ่าออกวัดวังจิกครับผมนี่อุดกิ่งนะพี่นะ นี่ กิ่งเพาะเลยนะองค์เนี้ยเนี่ย นะครับองค์นี้กิ่งเพาะเลยครับผมนี่รายการที่สองนะพี่นะ องค์นี้ ออกวัดวังจิกครับผม นี่ครับ หลวงพ่อเงินครับผมนี่ออกวัดวังจิกครับผมรายการที่สองครับผม สองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สาม อันนี้เป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อพิษครับผมนี่ วัดศรีมงคลอ่าตำบลหัวดงจังหวัดพิจิตรครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อพิษครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่สามนะครับผมนี่ นะครับวัดศรีมงคลตำบลหัวดงจังหวัดพิจิตรครับผมนี่ปีสองห้าสี่ศูนย์ครับผม นี่ครับ นี่ครับรายการที่สามครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สี่ อันนี้เป็นเหรียญอ่าเสมาหลวงปู่ทวดครับผมแต่เป็นเนี่ยรุ่นบ้านเกิดนะครับผมเนี่ย เนี่ยข้างล่างเขาเขียนว่าบ้านเกิดนะพี่นะ แต่เป็นรุ่นไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่นะเนี่ย เป็นพิมพ์เสียนโตครับผมเนี่ย นี่ครับ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมครับผมนี่ นี่ครับ เขาเขียนว่าบ้านเกิดนะครับผมนี่ นี่ นี่ดูเราดูพร้อมเลี่ยมใช้งานนะพี่นะนี่เขาเลี่ยมใช้งานดูจนแตกลายงานมาแล้วครับผมนี่เก่าๆครับผมนี่รายการที่สี่ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ห้า อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีรุ่นหนึ่งครับผมเนี่ย เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีรุ่นหนึ่งครับผมเนี่ยอันนี้รายการที่ห้านะพี่นะ นี่ครับรายการที่ห้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่หกครับผม นี่ครับ จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับผมรายการที่หกครับผม ครับรายการที่หกครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ด อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับผม ครับ นะครับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับผม ในรายการที่เจ็ดครับผม อ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับ นะครับหมายเลขเจ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขแปด อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออุ่นครับผมเนี่ย เป็นเหรียญหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงครับผมจังหวัดเพชรบุรีครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่แปดครับผมเนี่ย นี่ครับหลวงพ่ออุ่นครับผมพศสองห้าสี่ศูนย์ครับผม นี่ครับวัดตาลกงครับผม นี่ครับรายการที่แปดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่เก้า อันนี้เป็นเหรียญนะ ไตรมาสหรือเปล่าพี่นะเนี่ยเหรียญไตรมาสหลวงปู่ทิมหรือเปล่าครับ นี่รายการที่เก้าครับผมนี่ นี่ครับ เหรียญไตรมาสหลวงปู่ทิมครับผมนี่ครับ รายการที่เก้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นล็อกเก็ตหรือว่าเป็นรูปอะไรอะ เนี่ยของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผมเนี่ยผมได้มาเป็นแบบนี้นะแล้วด้านหลังนี่มีตะกรุด นี่นะพี่นะเนี่ยมีรอยจานนะพี่นะเนี่ย นี่ไม่ใช่ตะกรุดม้วนเฉยๆนะพี่นะ เนี่ยมีรอยจานนะเนี่ย มีรอยจานทุกดอกเลยนะครับผมเนี่ย นี่ก็ด้านหลังนี้ก็น่าจะเป็นตาปั๊มวัดนะครับผมเนี่ย เนี่ย ผมได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผมเนี่ย เนี่ย เนี่ยหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นล็อกเก็ตหรือเป็นอะไรมีตะกรุดด้านหลังด้วยนะนะเนี่ย นี่เป็นรายการที่สิบครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ด อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบครับผม นี่ครับ เป็นรายการที่สิบเอ็ดครับผม มันจะต่อเก้าสี่หรือเปล่านะพี่นะนี่ นี่ครับเขาต่อเก้าสี่ไว้นะพี่นะ องค์นี้นะครับ นี่รายการที่สิบเอ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบสอง อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับผมรายการที่สิบสองครับผมเหรียญนี้ ครับรายการที่สิบสองครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินอะไรนะวัดท่ามะไฟใช่ไหมนี่ หลวงพ่อเงินท่ามะไฟครับผมนี่ นี่ครับ นี่ครับรายการที่สิบสามครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อปาน วัดบางเหี้ยครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะพี่นะ นี่ เป็นรายการที่สิบสี่ครับผมนี่พศสองสี่แปดสามครับผมนี่ หลวงพ่อปานวัด บางเหี้ยครับผมนี่ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะพี่นะนี่ นี่ครับรายการที่สิบสี่ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้า นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดครับผมเป็นห่วงเชื่อมเหมือนกันนะพี่นะเนี่ย เป็นเหรียญห่วงเชื่อม สองสี่แปดสี่หรือเปล่านะเนี่ย ด้านหลังเป็น จอเจริญลาภครับผมนี่ นี่ครับหมายเลขสิบห้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นสมเด็จหมายเลขสิบหกครับผม นี่ครับ จะเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบหกครับผม ครับหมายเลขสิบหกครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จปกโพหมายเลขสิบเจ็ดครับผม นี่ครับ เป็นสมเด็จปกโพหมายเลข สิบเจ็ดครับผมองค์นี้ ครับหมายเลขสิบเจ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบแปดครับผม ครับหมายเลขสิบแปดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบเก้าครับผม ครับหมายเลขสิบเก้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบครับผม ครับหมายเลขที่ยี่สิบครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบสอง ครับหมายเลขที่ยี่สิบสองครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบสาม ครับหมายเลขที่ยี่สิบสามครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผม ครับหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมอ่าสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแค่ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ